เช้านี้หนึ่งนาทีกับตลกดักแด้เชิญยิ้มครับสวัสดีครับนะผมอยู่ที่ จุดพระนอนตาหวานองค์ใหญ่ความยาวห้าสิบแปดเมตรความสูงสิบแปดเมตรวัดบางจากปากเกร็ดนนทบุรีครับพระเดชพระคุณท่านพระครูกิตินนทคุณท่านเจ้าวาดวัดบางจากปากเกร็ดเป็นประธานสร้างไว้ให้ญาติโยมกราบไหว้บูชากันเนาะก็ถือว่า ญาติโยมก็ให้ความสนใจและ มีศรัทธาก็มาร่วมบุญกันเป็นประจำเช่นว่าจะมาเป็นภาพปูนลูกละหนึ่งร้อยขึ้นไปด้านนี้ นะเขียนชื่อได้จารึกชื่อได้ก็ที่กระสอบปูนแล้วเช้ามาเย็นมาช่างก็เอาไปใช้ อิฐหินปูนทรายถักละห้าสิบบาทก็มาทำบุญกันได้ นะด้านนี้มาซื้อที่ดินกันได้เนาะและบางคนมาเสริมบารมีได้เขียนชื่อนามสกุลนะครับ ฝากใส่ไว้ในหัวใจพระนอนตาหวานหลวงพ่อได้สร้างหัวใจพระนอนตาหวานไว้แล้วทำพิธีไปแล้วด้วยด้านไหนเนาะเขียนชื่อนามสกุลใส่ไว้แล้วก็อย่า ตั้งนะโมสามจบแล้วก็อย่าลืม เอ่ยชื่อฝากไว้ในหัวใจพระนอนตาหวานด้วยนะอ่ะธูปเทียนทอง นะเข้ามาบูชากันได้ตามกำลังศรัทธานะอ่ะวันนี้ดักแด้เชิญยิ้มไปก่อนสวัสดีครับ